น้ำพริกกะปิ ขั้นตอน ก็มีประมาณนี้นะครับเครื่องปรุง1กะปิ นี่พริกขี้หนู นี่มะเขือพวงใส่เล็กน้อยนะครับน้ำปลากระเทียม ชูรส แล้วก็มะนาว มาดูขั้นตอนทำเลยครับ ใส่กระเทียมเข้าไป โขลกนิดหน่อย พริกใส่เยอะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะครับ โขลกพริกเสร็จ ก็ใส่มะเขือพวงไปนะครับ สับให้มัน เล็กน้อยไม่ต้องให้มันละเอียดเยอะ แค่นี้ครับเราก็ตักใส่ถ้วยเลย อันนี้คือถ้วยน้ำปลานะครับ กะปิเราจะโขลกไปเลยก็ได้หรือเราจะ สับในนี้ก็ได้นะครับแต่ผมชอบสับในนี้มากกว่า แล้วก็ชูรส มะนาวใส่2ซีกนะครับ เติมน้ำหน่อยนะครับ อ้าวแล้วนี่คนเข้ากันเลย ง่ายๆครับ พริกกะปิ มันข้นไปก็เติมน้ำอีกหน่อยนึง ลองอร่อยครับลองทำกันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำพริกกะปิทำกินง่ายๆ โอเคครับ